สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คมครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารแบบเป็นทางการครับของอีเวนต์ 6 ปีกาชา 6 ปี ได้มาเลยครับ ก็วันนี้อีเวนต์มาแล้วนะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ข่าวสารอีเวนต์มาแล้ว แต่อีเวนต์จริงๆครับจะเริ่มในวันพรุ่งนี้เนาะ โอเค เรามาดูข่าวสารกันเลยครับ ก็เริ่มจากกาชาครับ กาชาเมื่อวานผมก็บอกเป็นเบื้องต้นไปแล้วเนาะ วันนี้ครับกาชาแบบเป็นทางการมาแล้วครับ ก็มีกาชาของลูฟี่ and ซันจิครับ ซึ่งจะมีโรเจอร์และโอเด้งด้วย และกาชาของ3แม่ทัพขนมหวานครับ ก็จะมีโอเด้งนะครับ และกาชาของเจอร์มาครับก็จะมีโรเจอร์นะครับ เริ่มจากกาชาแรกครับ คือกาชาของลูฟี่ and ซันจิ6ดาวครับ ซึ่งกาชานะครับจะมาในวันที่ 26 10 โมงเช้านะครับ ถึงวันที่ 5 10 โมงเช้ามีนาคมเนาะ26 ถึงวันที่ 5 นะครับ ในรอบแรก และในรอบ 2 ครับก็จะมาในวันที่ 16 มีนาคม 10 โมงเช้าถึงวันที่ 20 มีนาคม 10 โมงเช้านะครับ ก็จะมา 2 รอบเนาะ26 ถึง 5 แล้วก็ 16 ถึง 20 นะครับ ซึ่งถ้าหากเราเปิดในรอบแรกเปิดไปแล้ว 2 ครั้ง และเราเปิดในรอบ 2 ล่ะ มันจะนับเป็นครั้งที่ 3 หรือเปล่า ไม่นับนะครับ รอบแรกก็คือรอบแรก รอบ 2 ก็คือรอบ 2 นะครับ พอมารอบ 2 ปุ๊บ มันก็จะนับ 1 ใหม่นะครับ ซึ่ง rate กาชาก็คือ 3 เท่านะครับ หรือ 15% เนาะ rate 3 เท่านะครับ แล้วก็จะมีพวกนามิแล้วก็เบสด้วยตัวละคร 5 ดาวใหม่นะครับ ซึ่งกาชานี้เปิดครั้งแรก 30 เปิดครั้งที่ 2 ก็จะได้เบสหรือนามิ 1 ตัวเนาะโอ้แจ่มฮะ เบสหรือนามิ 1 ตัวนะครับ แล้วก็เปิด 3 ครั้งได้พวกใบแดง เปิด 4 ครั้ง 8 ครั้ง 12 ครั้ง 16 ครั้ง 20 ครั้ง 24 ครั้งก็เสียแค่ 1 เพชรเท่านั้น เปิด แล้วก็เปิด 7 ครั้ง 9 ครั้งก็ rate ออกใบแดงก็คือ 6 เท่านะครับ 7 ครั้ง 9 ครั้ง rate ออกใบแดงคือ 6 เท่า และเปิด 14 ครั้ง rate ออกใบแดงก็คือ 12 เท่านะครับ โคตรเยอะ 12 เท่าเนี่ย แล้วก็เปิดครบ 25 ครั้งได้ลูฟี่ and ซันจิ 1 ตัวนะครับ ประมาณนี้เนาะกาชาแรกครับ กาชาของลูฟี่ and ซันจิครับ และกาชาของ3แม่ทัพขนมหวานครับก็จะมาในวันที่ 5 มีนาคม 10 โมงเช้าถึงวันที่ 10 มีนาคม 10 โมงเช้านะครับวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 เนาะ และในรอบ2ครับก็จะมาในวันที่ 16 มีนาคม 10 โมงเช้าถึงวันที่ 20 มีนาคม 10 โมงเช้านะครับก็เลท3เท่าเหมือนกันแล้วก็เปิด 25 ครั้งก็ได้3แม่ทัพขนมหวาน 1 ตัวนะครับก็เหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับกาชาของเจอมาครับก็จะมาในวันที่ 10 มีนาคม 10 โมงเช้าถึงวันที่ 20 มีนาคม 10 โมงเช้านะครับ ก็เปิด 25 ครั้งก็ได้เจอมา 1 ตัวนะครับเหมือนกันเลย ก็กาชาก็จะไล่กันมานะครับก็เริ่มจากลูฟี่ซันจิ แล้วก็พวกแม่ทัพขนมหวานแล้วก็เจอมานะครับ ซึ่งกาชาพวกนี้จะมาพร้อมๆกับอีเวนต์ครับ กาชาช่วงแรกก็มีอีเวนต์ของลูฟี่ and ซันจิกาชาช่วง 2 ก็จะมีอีเวนต์ของพวกคาตาคุริเนาะ และกาชาช่วง 3 ก็จะมีอีเวนต์ของพวกเจิมมานะครับ 6 ดาวมาใหม่ 3 ตัวอีเวนต์ใหญ่ก็มาใหม่ 3 อีเวนต์เช่นเดียวกันนะครับ มาดูหน้าตาของอีเวนต์กันเลยครับ ซึ่งอีเวนต์ครับก็จะมาตรงกับกาชานะครับก็อีเวนต์แรกคืออีเวนต์ของซันจิ and ลูฟี่ครับก็จะมาในวันที่ 26 ถึงวันที่ 5 อีเวนต์ของพวกคาตาคุริก็จะมาในวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 เอ้ยที่ 10 และอีเวนต์ของเจอมาก็จะมาในวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 นะครับก็จะมาพร้อมกับกาชาเนาะ ซึ่งตอนนี้ข่าวสารยังมีแค่ข่าวสารของอีเวนต์ของลูฟี่ and ซันจิอย่างเดียวนะครับ ข่าวสารของอีเวนต์ของพวกคาตาคุริหรือข่าวสารของอีเวนต์ของพวกเจอมายังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับยังไม่มาเนาะรอครับรอเขาอัปเดตเข้ามาก่อนเนาะ ซึ่งข่าวสารของพวกคาตาคุรินั้นจะอัปเดตเข้ามาประมาณวันที่ 4 นะครับ ส่วนข่าวสารของอีเวนต์ของเจอมานั้นก็จะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 8 นะครับมีนาคมเนาะแต่วันนี้ครับเรามาดูข่าวสารของอีเวนต์ของลูฟี่ and ซันจิก่อนนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ลงด่านเก็บคะแนนครับก็ลงด่านไป drop ของเนาะก็ถ้าหากคุณ drop ได้พวกอาหารก็ได้ไป 3 คะแนน 15 คะแนน drop ได้พวกสมุดก็ได้ 25 คะแนนเนาะลงไปเล่น drop ของนะครับ ซึ่งมันจะมีด่านแยกเป็น2ด่านนะครับคือด่านของลูฟี่และด่านของซันจิครับ คืออีเวนต์นี้มันคืออีเวนต์ของการแข่งขันครับ คนในเซิร์ฟเวอร์ทั้งเซิร์ฟเวอร์ลงด่านไหนได้มากกว่ากันคนนั้นชนะนะครับ ไอ้คำว่าคนนั้นชนะหมายความว่าลูฟี่หรือซันจิจะชนะนะครับ ไม่ได้หมายถึงคนเล่นชนะนะลูฟี่หรือซันจิครับอย่างเช่นคุณลงด่านของลูฟี่มากกว่าทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยลงด่านลูฟี่มากกว่าครับลูฟี่ก็ชนะไปครับถ้าหากคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ลงด่านของซันจิมากกว่าซันจิก็จะชนะไปครับซึ่งการชนะกับแพ้ของสองคนนี้นั้นก็จะมีผลอยู่นิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีแจกพวกของรางวัลมากมายครับซึ่งที่ค่อนข้างจะเด็ดๆก็คือมีแจกหมึกสีรุ้งครับ มีหมึกสีรุ้งด้วยแล้วก็มีตัวละครใหม่ๆครับก็คือน้องต่ายกับชอปเปอร์คุงครับร่างพิเศษแจกนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการแข่งขันเนาะลูฟี่กับซันจิสู้กันนะครับ ก็นี่ครับถ้าหากซันจิชนะก็จะได้ฉายาด้านบนเนาะถ้าลูฟี่ชนะก็จะได้ฉายาข้างล่างนะครับก็ จะแตกต่างกันประมาณนี้แหละแค่ฉายาเนาะ แล้วก็ต้องลงไปเล่นเก็บคะแนนนะครับก็ 1,000 แต้มได้ตั๋วทอง แล้วก็ 2,000 แต้มได้เพชร2เม็ด 3,000 แต้มได้เพชร3เม็ด รางวัลสูงสุดของอีเวนต์นี้ก็คือ 15,000 แต้มนะครับ 15,000 แต้มครับได้หมึกนะครับได้หมึกสีรุ้งเนาะ4อันนะครับ ก็เป็นอีเวนต์เก็บแต้มครับอีเวนต์เก็บแต้มแค่คุณลงด่านไปเก็บแต้มนะครับง่ายๆครับลงด่านเก็บแต้มไปแล้วก็นี่ครับหน้าตาของชอปเปอร์แล้วก็น้องต่ายตัวละครพิเศษเนาะที่จะมีแจกในอีเวนต์นะครับแล้วก็มี quest ของชอปเปอร์ด้วยซึ่งพวก รายละเอียดของ quest แล้วก็การลงการเล่นนั้นรออีเวนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกให้อีกทีเนาะวันนี้เป็นแค่ข่าวสารเบื้องต้นกันก่อนนะครับ และก็ข่าวสารของอีเวนต์อื่นๆนะครับก็3อันแรกคือที่พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็กาชาฟรีครับกาชาฟรีรอบนี้ครับมาทั้งหมดก็คือ6วัน66ตัวครับคุณจะได้ไปเลยฟรีๆ66ตัวนะครับ ซึ่งกาชาฟรีนั้นก็จะมาในวันที่26เป็นต้นไปเนาะวันที่26นะครับถึงวันที่12นะครับ26ถึง27 27ถึง28แล้วก็วันที่5ถึงวันที่6นะครับแล้วก็วันที่6ถึงวันที่7แล้วก็วันที่10ถึงวันที่11แล้วก็11ถึงวันที่12นะครับก็จะมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีเวนต์อื่นๆอีเวนต์ login นะครับเข้าเกมได้พงได้เพชรนะครับก็เข้าเกม3วันเพชร2เม็ด5วันเพชร3เม็ด7วันเพชร5เม็ด8วันเพชร5เม็ดแล้วก็9วันเพชร5เม็ดนะครับแล้วก็10วันได้ใบแดง6ดาวฟรีๆ1ใบเนาะ เข้าเกมทุกวันนะครับก็ตั้งแต่วันที่26นี้ถึงวันที่20มีนานะครับ 26 นี้ถึง 20 มีนาเนาะให้ครบ 10 วันนะครับได้ใบแดง 6 ดาวฟรีๆ 1 ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้คืออีเวนต์หวยครับอันนี้เป็นหวยนะคือแบบว่า ให้เราลงเล่นเข้าเล่นเกมครับแค่เราเข้าเล่นเกมเนาะก็มีสิทธิ์ที่จะได้เพชรฟรีๆไปเลย333 เม็ดนะครับ แต่มันสุ่มนะมันสุ่มนะครับคือผมเล่นเกมนี้มาประมาณ 3-4 ปีเนี่ย ไม่เคยได้เลย <laughs> คือมันสุ่มครับมันเหมือนหวยอ่ะแค่คุณเข้าเล่นเกมเนาะก็สุ่มออกมานะครับก็คนทั้งโลกอ่ะ คนทั้งโลกเป็นแสนๆคนเนาะสุ่มมา1คนอ่ะ โคตรยาก อันนี้ก็หวยครับ มันก็เลยมีหวย2ต่อเนาะ quest ชอปเปอร์ใหม่แล้วก็มีแจกเนื้อใหญ่นะครับเนื้อใหญ่อัปเกรดเลเวลเนาะแล้วก็ได้ skill ไม้ตาย1เวลด้วย เนื้อใหญ่แจกในวันที่27นะครับไอ้26สิแจกในวันที่26นะครับ26บ่าย3โมงถึงวันที่27บ่าย3โมงเนาะมีเนื้อใหญ่แจก1ชิ้นนะครับ และก็เรือเทพครับเรือเทพฉลอง6ปีมานะครับ เรือเทพนั้นก็จะมาในวันที่25บ่าย3โมงถึงวันที่20นะครับ25บ่าย3โมงถึงวันที่20มีนาคม10โมงเช้านะครับ เรือเทพนั้นเอฟเฟกต์ของเรือเทพก็คือ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัวทุกสายทุกสี 1.5 เท่าเพิ่ม drop เงินและก็เพิ่มเลเวล3เท่าทำให้ skill ไม้ตายไวขึ้น5 turn นะครับ โอ้ค่อนข้างจะดีนะเพิ่มเวลตั้ง3เท่าเนี่ยเพิ่มเงินก็3เท่าแล้วก็เวลาของไม้ตายไวขึ้นตั้ง5 turn ซึ่งเรือนี้จะได้ใช้แค่ช่วงเวลาของวันที่25เป็นต้นไปถึงวันที่20มีนาคมเท่านั้นนะครับหลังจากช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเรือจะกลายเป็นเรือกากๆนะครับ แล้วก็อัพ skill ติด 100% ครับก็มีทั้งการอัพ skill ไม้ตายและการอัพเลเวลติด 100% เนาะ ก็การอัพ skill ไม้ตายติด 100% นั้นก็จะมาในวันที่26 10โมงเช้าถึงวันที่28 10โมงเช้าแล้วก็วันที่8 10โมงเช้าถึงวันที่10 10โมงเช้าแล้วก็วันที่18 10โมงเช้าถึงวันที่20 10โมงเช้านะครับ จะมาแค่วัน2วันเท่านั้นนะครับต่อ1รอบเนาะแล้วก็จะจบไปครับแล้วก็จะมาใหม่เนาะจะมาทั้งหมดก็คือ3รอบนะครับ แล้วก็อัปเกรด เลเวลติด 100% นะครับก็อันนี้อัปเกรดเวลติด 100% คือการอัพเวลเนี่ยบางทีมันจะมีการขึ้นมาใช่ไหมสมมติคุณอัพเวล100บางทีมันจะมีโบนัสขึ้นมาครับเพิ่มขึ้นให้อีก 1.5 เท่าไอโบนัสเพิ่มขึ้น 1.5 เท่านั่นแหละจะติด 100% นะครับก็จะมาในวันที่28ถึงวันที่8ครับ28ถึง8นะแล้วก็วันที่10ถึงวันที่18นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะอีเวนต์นะครับก็มีการอัพเวลกับอัพ skill ไม้ตาย 100% แล้วก็มีการแจกเพชรนะครับแจกตั๋วด้วย แล้วก็ในวันที่26นะครับเรือพิเศษครับเรือของเบสจะมานะครับ เรือนี้คุณต้องใช้เพชรในการซื้อนะครับเสียเพชร30 เม็ดนะครับในการซื้อเนาะซึ่งจะได้ถาวรนะครับเรือเบสนะครับจะมาวันที่30วันที่26นี้นะครับ เรือเบสก็จะมาแล้ว แล้วก็มีด่านเอาไว้เก็บ skill ไม้ตายของพวกตัวละครใหม่ๆเนาะก็จะมาในวันที่26ถึงวันที่20นะครับ10 โมงเช้าเนาะแล้วก็ เบส6ดาวบวกครับก็จะมานะครับ เบส6ดาวบวกจะมาแล้ว ซึ่งเบส6ดาวบวกนั้นผมแนะนำเลยนะครับว่าควรจะอัพขึ้นมากๆเพราะมันดีเยอะขึ้นมากๆนะครับนี่เลย เบส6ดาวบวกครับ ซึ่งเบส6ดาวบวกนั้นคุณต้องใช้กะโหลกสีม่วงนะครับในการอัปเกรดขึ้น1ชิ้นนะครับแค่กะโหลกม่วง1ชิ้นนะค่อนข้างจะใช้น้อยนะครับ ซึ่งพออัปเกรดขึ้น6ดาวบวกปุ๊บมันดีขึ้นเยอะมากๆนะครับซึ่งปกตินั้นเบสครับจะเป็นกัปตันของสายปืนหรือเป็นลูกเรือของสายปืนที่ดีมากๆแต่พออัปเกรดขึ้น6ดาวบวกปุ๊บเบสนั้นจะเป็นกัปตันของสายปืนและสายหน้ากากและเป็นลูกเรือของสายปืนและสายหน้ากากครับจะเพิ่มสายหน้ากากเข้ามาเนาะค่อนข้างจะแจ่มขึ้นมากๆนะครับ ก็สายปืนสายหน้ากากเพิ่มไป4เท่าเนาะพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเลือด 1.5 เท่า แล้วก็ฮิวเลือดด้วย 0.75 เท่าต่อการกด Perfect 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ skill ไม้ตายก็คือสามารถ buff พลังโจมตี 2 เท่าให้กับสายปืนและก็สายหน้ากาก2 turn นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวละครทั้งหมดในทีมนะครับกลายเป็น Big Father นะครับ ก็ดีขึ้นมากๆแนะนำครับว่าควรจะอัปเกรดขึ้นนะครับแนะนำเลยมาในวันที่26เนาะ26นี้ครับ10 โมงเช้า แล้วก็บอสใหม่ครับบอสของโซคิงครับก็จะมานะครับบอสโซคิงก็จะมาในวันที่26นะครับ26 10โมงเช้าถึงวันที่20มีนาคม 10โมงเช้านะครับอยู่กันยาวๆครับ26ถึง20มีนาเนาะบอสโซคิงนะครับ โอเคข่าวสารก็ประมาณนี้เนาะซึ่ง อีเวนต์เยอะนะอีเวนต์เยอะนะครับได้เล่นกันยาวๆแน่ๆเลยคือตั้งแต่วันที่26ขึ้นไปเนี่ย26 10โมงเช้าขึ้นไปเนี่ยพนันเลยครับว่าไม่ว่างแน่ๆได้ปั่นอีเวนต์กันกระจายแน่ๆครับ ยังไงเดี๋ยวพวกอีเวนต์ผมจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีนะครับคลิปแยกอธิบายคลิปแยกในการผ่านด่านเนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนี่เก็บเป็นคลิปนะสวัสดีครับ